น้ำปัสสาวะตัวเองดูค่ะ มันมีรสชาติอย่างไรนะคะ ถ้ามันเค็มเกินไปแสดงว่าเมื่อวานนี้เรากินเค็ม ถ้ามันขมแสดงว่า เราใช้พลังมากแล้วนะคะถ้ามันหวานอร่อยนี่แสดงว่าเมื่อวานนี้สุขภาพเราดีนะคะ
อืม
เราก็ประเมินมาหลายๆอย่างนะคะ ตรวจครั้งที่สองค่ะ ประมาณตีห้านะคะ พอมาออกกำลังกาย ตรงไหนที่เราเจ็บ ตรงไหนที่เราปวดนะคะ เราก็มาแก้ไขนะคะ ตรวจครั้งที่สาม อาหารการกินค่ะ เราจะกินอะไรนะคะ ทุกอย่างรอบตัวนะคะ เราได้ใช้ ตลอดวันนี่ตรวจเป็นสิบครั้งนะคะ
อ๋อตรวจสุขภาพตัวเองใช่ไหมคะ
ตรวจตรวจสุขภาพนะคะ
ก็เลยเป็นหมอที่ดีที่สุดก็เลยประทับใจข้อนี้
เออ ค่ะ ค่ะ
หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง
พอตอนบ่ายนะคะ เราก็ตรวจอีกว่าร่างกายเราเป็นอย่างไร เราจะทำอย่างไรเราจะแช่ตัวไหม
อื ม
เราจะ
อืม
เอาอะไรมา เราจะพอกไหม
อืม
เราตัวเราร้อนไหมนะคะตรวจ
อืม
เพราะฉะนั้น จากการเป็นหมอด้วยตัวเองนะคะ ลาออกสี่ปีนะคะ ดิฉันลาออกปีหกหนึ่งค่ะ ได้กินยาสามเม็ดค่ะ ยาพาราสามเม็ด เพราะว่าถ้าเรามีอาการผิดปกติอย่างเราเราเป็นไข้อย่างนี้นะคะ เราก็กินอาหารรสเย็นไป หรือเรา
ศรีสุขนะคะมาจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งป่วยเป็น โรคมะเร็งค่ะ มะเร็งลำไส้ สิ่งที่ประทับใจของดิฉันก็คือ มะเร็งค่ะ ฉันขอขอบคุณ มะเร็งเป็นอย่างมาก และมีความประทับใจที่ได้เป็นมะเร็งนะคะเพราะว่าเราจะได้ดูแลตัวเองแต่ก่อนนี้ไม่เคยดูแลตัวเอง
อืม อืม
เราทำงานทำ ทำหามรุ่งหามค่ำบางทีตีสามตีสี่ก็ลุกขึ้นมาทำงาน
อืม
นะคะ เพราะว่าทั้งทำงานวิชาการทั้ง สอนนักเรียนค่ะ สามทุ่มสี่ทุ่มก็ไม่ได้นอนก็ทำงานหนักทีนี้ พอเรามาป่วยมาคิดดูถึงว่า เออ ก็ขอบคุณมะเร็งที่เราได้ ที่เขาได้เตือนเราให้เราได้รู้จักการรักษาตัวเอง แล้วก็เลยพอดีมาเจอ ท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ ก็เลยนำ สิ่งที่ท่าน แนะนำพร่ำสอนเอาไปปฏิบัติตัวเองก็รู้สึกว่ามันได้ผล เพราะว่าคุณหมอนัดให้ไป ให้ไปให้ยาคีโมอีกรอบสอง ดิฉันก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไป ไม่ไปทีนี้มาเจอท่านอาจารย์หมอเขียวก็เลยนำมาปฏิบัติ พอหกเดือนหมอนัดไปก็เลยไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ ไปทีนี้หมอก็เลยถามว่าแม่แม่ไปทำอะไรมา ก็เลยถามคุณหมอคุณหมอฉันเป็นอะไร ก็เลยถามแก แกก็เลยบอกว่าแม่ไม่ต้องมาให้อีกหรอก เพราะว่ามันดีขึ้นแล้ว
อืม
มันไม่มีอะไร ก็เลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งมะเร็งขอบคุณทั้งอาจารย์หมอเขียวค่ะ
ประทับใจบททบทวนธรรมข้อไหนคะอ่านให้เพื่อนฟังดัง
ประทับใจบททบทวนธรรมข้อสิบสี่ค่ะ
ๆ ด้วยนะคะ
ไม่มีชีวิตใดหนีพ้น อำนาจแห่งกรรมไปได้ ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว ดิฉันจึงจะขอประวารณาตัวเป็นผู้รับใช้พระอาจารย์เขียวนะคะ มีสิ่งไหนที่พอจะช่วยได้นะคะ และขอเป็นตัวแทนของทางฝ่ายจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะเผื่อมีเวลาได้ไปเปิดทางนู้น
ค่ะ
ดิฉันยินดีที่จะเป็นผู้ประสานผู้ช่วยเหลือค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ สาธุสาธุด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์หมอเขียวและผู้บำเพ็ญตนทุกท่านนะคะ ดิฉันนางเตือนจิตมิยวงศ์มาจากจังหวัดยโสธรค่ะ อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาค่ะ เป็นสมาชิกอบตอยู่ที่ตำบลสามแยกค่ะ ดิฉันประทับใจข้อที่แปดสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมา ไม่มีสิ่งใดที่เราได้รับโดยที่เราไม่เคยทำมาค่ะ ดิฉันเป็นคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ในระยะไหน เพราะว่ายังไม่เข้าระบบของโรงพยาบาลค่ะ ดิฉันติดตามหมอเขียวมาตั้งแต่ปีหกสองค่ะ ก็เลย พอคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งก็เลยมาทางนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ประทับใจและศรัทธาท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออ่าตลอดเวลาจะจะจะมุ่งมั่นทำมาหากินอย่างเดียวแล้วก็อ่าใช้ชีวิตแบบแบบมีความสุขราบเรียบไปเรื่อยๆไม่มีความติดขัดใดๆในชีวิตหาเงินก็หาได้ทุกวันก็เลยไม่ไม่ค่อยได้เข้าวัดไม่ค่อยได้ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งก็ก็เกิดคิดว่าเอ๊ะ เป้าหมายในชีวิตของเรามันคืออะไร ตอนนั้นตั้งคำถามกับตัวเอง เพราะว่าครอบครัวไม่ได้สะดุดไม่มีอะไรเลยสามีดีลูกดี ก็เลยแบบเออไปเที่ยวฟรีไปไอตอนเย็นหาข้าวกินอะไรเงี้ยแต่หาซื้อกินไม่ได้ทำเองอย่างเงี้ยค่ะหาแต่เงินตอนกลางวันหาแต่เงินตอนเย็นก็คือ อ่าจะว่างกันครอบครัวเราจะว่างตอนเย็นก็จะไปหาอะไรกินกันอร่อยอร่อยเต็มโต๊ะหามาอันนั้นก็คือขุดหลุมฝังตัวเองไปเรื่อยๆก็คือกินแต่อาหารที่ที่มันมันเราก็คิดว่ามันดีเนาะตอนกลางวันตอนเช้าเราเร่งเราไม่ได้ทำกับข้าวกินเราก็อะไรมีกินเราก็กินไปก่อนตอนเที่ยงเราก็กินข้าวกันคนละจานแค่นั้นสั่งเข้ามาวางที่โต๊ะก็กินกันทีนี้พอตอนเย็น ก็เอาแล้วทีนี้เต็มโต๊ะเลยค่ะมันก็เลยทำให้ ในที่สุด วิบากกรรมมันก็เข้าเพราะว่าเราเรามัวแต่เพลิดเพลินกับการสนุกสนานอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ได้สนใจการทำดีจนสุดท้ายก็เลยป่วยก็เลยทำให้อ่าป่วยเป็นโรคไต ตอนนั้นอ้วกหกถ่ายพุ่งเข้านอนโรงพยาบาลครึ่งเดือนไปเลยค่ะ แล้วค่าไตที่อยู่ที่อยู่ดีๆมันฮวบลงมาเหลือสามสิบเอ็ดไปเลยค่ะ ค่ะก็เลยทำให้เราได้คิดว่าอ๋อ เนี่ยเพิ่นอ่ามีมีมาเตือนเราแล้วนะเบื้องบนเพิ่นคงมาเตือนเราแล้วล่ะว่าเราเกิดมาทำอะไรเพื่ออะไรเราอ่าชีวิตที่เราเหลืออยู่เราก็ควรจะสร้างบารมีให้กับตัวเองสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับโลกให้กับสังคมต่อไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเพื่อจะให้เราได้หมดวิบากกรรมค่ะในในชาตินี้เราละเราทำ
อ๋อ
เราจะได้สำนึกคิดว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ แล้วทำให้เราได้หมดอ่าอ่าวิบากกรรมค่ะ
ค่ะโอ้สาธุค่ะ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อครูปุ๊ค่ะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษอายุ หกสิบสี่ ปีค่ะ ก็เป็นข้าราชการ early ตั้งแต่ปี ห้าสาม เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ คิดว่า คือเกิดศูนย์หนึ่ง early ห้าสาม ก็คือ ห้าสิบสาม ปี เพื่อนก็บอกเออทำไม early เร็ว เผื่อเราเผื่อเราจะตายแล้วเราไม่มีเวลาพัก เราเลยอยากจะพัก ลูกก็เรียนจบค่ะ สองคนจบแม่โจ้สองคนค่ะ ก็เลยลาออกมานะคะ ในชีวิตนะคะก็ มีความ เกี่ยวกับ ทุกอย่างในโลกเหมือนเราปฏิพฤติปฏิบัตินี่แหละค่ะ จากนี้ เลือกข้อ แปดสิบห้า นะคะ
เราอ่านพร้อมกันนะคะ
แปดสิบห้า
เราเปิดไปข้อแปดสิบห้าอ่านอ่านพร้อมกัน
ชวนชวนเพื่อนๆอ่านนะคะ จงเบิกบาน พร้อมกันนะคะ แปดสิบห้า จงเบิกบาน เบิกบาน และเบิกบาน จงเบิกบานอย่างเป็นอมตะธรรมนะคะ ผู้จะชอบฟังธรรมะนะคะ ก็ทำให้ดีอะไรก็มีบ้างนะคะ ตามเหมือนพวกเราธรรมดามนุษย์นี่แหละค่ะ แต่ชอบที่ว่าความเบิกบานเป็นเป็นมะเร็งไม่ได้กังวลเลยนะคะ ลืมไปเลยว่าตัวเองเป็น การใช้ชีวิตใช้ธรรมดาปกติเหมือนยังไม่เป็นนะคะ กินอะไรทุกอย่างนะคะใน ในการที่คนอื่นกินได้กินเป็นนะคะก็ ตรวจทุกทุกปีนะคะที่ศิริราชไปผ่าตัดที่ศิริราช ออกไปข้างหนึ่งนะคะก็เหลือไว้ข้างหนึ่ง ไปตรวจทุกปีปีนี้ก็เข้าปีที่ยี่สิบหกแล้วประมาณนะคะ ก็สุขภาพก็ ยังยังปกติต่อมาก็ได้รับเบาหวานมาอีกโรคหนึ่งนะคะ ไม่กินยามานี้เป็นเบาหวานมาเป็นปีแล้วค่ะ คือ ญาติพี่น้องก็จะบอกว่าทำไมไม่กินเพื่อนก็บอกว่าทำไมไม่กินระวังตายนะ ก็ก็ตอบเขาไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่กิน มันไม่อยากกินเองนะคะไม่อยากกินก็ พยายามที่ว่า เมื่อมารู้จักหมอเขียวนะคะได้ไปค่ายแรกเลยนะคะในในการหลังจากโควิดนี่ วันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดพฤษภาที่ผ่านมานะคะ ไปห้าวัน ที่สุพรรณบุรีค่ะสมัครมาที่นี่แหละแต่ว่า มันยังไงไม่รู้ว่าได้ไปโน่นพอก็เลยไป ค่าใช้จ่ายไปเฉพาะค่าน้ำมันไปกลับก็สี่พันนะคะ
อันนี้เรา
เออไกลมากนะคะแล้วก็เจอพบเจอเพื่อนที่เหมือนเหมือนลักษณะเหมือนพวกเรานี่แหละค่ะ
พูด พูดเรื่อง เกี่ยวกับการเบิกบาน
เขาก็พยายามที่จะบอกว่าทำใจให้เบิกบาน นะ มี โอกาสนะคะที่ว่าเราจะปฏิบัติหรือว่าฟังธรรมะอะไรบ้างเราก็ฟังด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้จิตใจเราเบิกบานเรามาอย่างนี้เห็นเพื่อนแบบนี้เรารู้สึกเบิกบานนะคะอันนี้ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้สุขภาพก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะเพราะว่ามันอยู่กับเรามานานแล้วเราก็เลยเหมือนว่ามาดู
อืม
ให้เห็นจริงว่าค่ายหมอเขียวเป็นยังไงนะคะ พี่จิตอาสาเหมือนกันไหมแต่ละค่ายนะคะก็ดีเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณนะคะพี่จิตอาสาทุกท่านแล้วก็รวมทั้ง พี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรทุกคนนะคะที่มาร่วมในค่ายนี้นะคะ ดีกันทุกคนเลยค่ะก็ขอให้เบิกบานเบิกบานและเบิกบานนะคะสาธุค่ะ
สาธุ